ครับครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ ครับค่ำคืนนี้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับแอดอยู่ที่เก่าที่เดิมเนาะครับเนาะมาขอแนวทางรัฐบาลไทยต่องวด ครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันออกพรรษานะครับพี่น้อง เอฟ ซี ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดเนาะครับเนาะ ครับนี่คือ พระจันทร์เต็มดวงนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับค่ำคืนนี้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็อยู่ที่เก่าที่เดิมนะครับ ภูมิต้นมหาโพธิ์นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับมื้ออื่น เล่าพัฒนาออกนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็อย่าลืมนะครับเอาไปจัดเล่าน้ำเด้อนะครับตัวเลขแนวทาง ครับมื้อนี้แอดจะเดินทางเข้าไปในป่าคือเก่านะครับ กับพระคุณเจ้าเพราะนะครับพี่น้องที่อยู่ในวัดป่านะครับอยู่ อยู่ส่วนที่ลึกๆของในป่าเนาะครับเนาะ ครับแต่ว่าเป็นอยู่ในเขตวัดนะครับพี่น้องที่ ครับพี่น้องเขาก็ <coughs> บางท่านอาจจะเข้าใจผิดว่า พระคุณเจ้าเพิ่นคือเวลาวิกาลบ่ได้ออกนอกวัดเด้อพี่น้องที่เป็นวัดป่านะครับ ครับวัดป่านะครับพี่น้องที่ ครับมื้อนี้แอดจะพาพี่น้องเฮาเดินทางนะครับ ครับเพราะว่าพระคุณเจ้าเพิ่นถ่ายอยู่ทางในแล้วเนาะครับเนาะ ครับครูบาอาจารย์ของแอดนะครับผู้เพิ่น เจียง ทางด้านนี้เนาะครับเนาะขอโชคลาภครับ ครับเพิ่นก็เป็นผู้ทำพิธีนะครับกล่าว อ่า อัญเชิญเนาะครับเนาะซุ่มนุ่มเทวดานะครับ <coughs> ครับเพิ่นสิสวดแล้วก็จังค่อยสิปล่อยให้ ญาติโยมเนาะครับเนาะเข้าไป ทำพิธีขอนะครับ เพิ่นสิเป็นตา เป่าสักเคให้นะครับพี่น้องซี่ครับ ครับก็อยู่ในวัดนะครับแต่ว่าเป็น เป็นวัดป่าครับพี่น้องซี่ครับอยากจะพา พี่น้องเฮานะครับเดินทางเข้าไป ในป่าคือเก่าเนาะครับเนาะ ครับค่ำคืนนี้นะครับ <coughs> เปลี่ยนมือวันพาใหญ่น้ำนะครับพี่น้องซี่ครับเหล็กตัวเหล็กแนวทาง อยู่ สถานที่นี้เนาะครับเนาะ ครับจะเอาเดือนละสองครั้งนะครับพี่น้องซี่ ครับบอกกันกับพระคุณเจ้าเพิ่นว่า งวดประจำวันที่สิบหกนะครับกับวันที่หนึ่งนะครับแต่ว่าพี่น้องเฮาก็อย่าลืม มันเป็นเรื่องเหล็กไทยเหล็กเล่าอยู่นำกันนะครับพี่น้องซี่ตามที่แอดตามมาเนาะครับเนาะ ครับพี่น้องซี่ท่านใดได้เบิ่งได้ชมนะครับก็จะ รู้ดีนะครับเพราะว่าตัวเลข จะมาเป็นรัฐบาลไทย แล้วก็เป็นรัฐบาลลาวนะครับ ตัวเลขที่แอดตามนะครับพี่น้องซี่ไปพี่น้องซี่เข้าไปหาพระคุณเจ้านำกันนะครับ ครับครูบาอาจารย์เพิ่นถ่าอยู่ข้างในเนาะครับเนาะ ครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับในป่าในดงเนาะครับเนาะ ครับ ขึ้นวันพระก็เสียวอยู่เด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ครับทางไปทางมากอะ รู้สึกว่าจะ ว่างเวียงจักหน่อย ครับหมุนเข้าไปหาเพิ่นนะครับ ซอยเก่าซอยเดิมได้ฮักงาใหม่ไว้อยู่พี่น้อง บ่ลืมบ่หลงดอก
อืมครับก็มีการช่วยลงไปที่หลังว่า ตามนั้นคือมันหมาบ่กัด
<laughs> ว่าแต่ฮักงาใหม่ไว้ไปทางใดละบัด ฮะพี่น้อง เอฟ ซี ไปเข้าไปหาพระอาจารย์นำกัน อ่ะพาพี่น้อง เอฟ ซี มาเบิ่งนะครับผล ที่ตามมา สองงวดเนาะบ่าวแหลมเนาะ
ครับผม
อันนี้เสียวคักเสียวเนี่ยก็คือรัฐบาลไทยพี่น้อง เอฟ ซี กับ รัฐบาลลาว อันนี้ไปตาม รัฐบาลลาวแต่ว่ามาออกรัฐบาลไทยเนาะบ่าวแหลม
ครับ
สองหกสองห้าเนาะ
แม่นครับผม
ครับก็คือพุ่มต้นโพต้นเก่านะครับ ก็ คลิปที่แรกนะครับเนาะไปตาม เป็นสามหกเก้าบ่าวแหลม
ครับ
ถ้าเป็นสองหกเก้าสีว่างไหนเหรอแตกสามตัวตด
ครับ สามตัวเลยครับผม
ถ้า เอฟ ซี บางท่านไปกลับ ก็แตกสามตัวเลยเนาะ
แต่ว่าคิดว่าสิมี เอฟ ซี นี่ มีสองหกเก้าอยู่เดะครับ เพราะว่าเลขตัวเลขมันก็บ่นวันขึ้นเลยเนาะ มันก็ขึ้นเป็นคือเลขสอง
แมนแมน ก็คือจังเอ่อบอกพี่น้องเฮาอยู่ว่า
ครับ
เลขถามมาเอาตามอยู่ตามต้นไม้ไงจังซี่ ขึ้นแต้มลงแต้มเนาะบ่าวแหลม
ครับผม
ครับอย่าลืมนะครับพี่น้องซี่ ไปพี่น้องซี่เข้าไปหาพระอาจารย์นำกันเนาะ
ครับ
เป็นถ่าอยู่โดนแล้วยุ่งก็บ่คักปานหยังบ่เนาะบัด ใครแล้วฝนบ่ตก เนาะมาฮอดมาถึงแล้วครับพี่น้องซี่ ครับก็เงิดครูบาอาจารย์เพิ่นอยู่เพิ่นมานั่งถ่าอยู่ใน นี่ผู้เดียว <laughs> เพิ่นมานั่งสมาธินะครับพี่น้องซี่ขอ ซื้อขอนี่กับ เทวาอารักษ์อยู่ในนี้เนาะครับเนาะเอาพี่น้องซี่ครับจะเริ่ม แต่งขันให้พระอาจารย์เพิ่นทำพิธีนะครับ
เทที่สามเทที่เทที่สามนะ
งวด อันนี้ งวด
อ๋อเจ้า
งวดที่ใด
วันที่สาม
งวดที่สามเนาะ
ที่สาม
ครับงวดที่สาม
เทที่สามเรา มาขอ หมุนเพิงผ้า
รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งครับ
เพิงผ้าบารมี เจ้า
เดือนหนึ่ง
โพธิสัตว์นี่นะโพธิสัตว์เนี่ยต้นโพต้นต้นโพโพเงินโพทอง
ครับ หนึ่งพฤศจิกายน
เออเออตัวนี้
สองห้าหกเจ็ด
ยัง เอฟซีดู สุขสมความมุ่งมั่นปรารถนาคิดถึงเบอร์กันได้ไว้ ความปรารถนาทุกทุกทุกประการเลย พระโพธิสัตว์
ขนาดเจียนเจียนแขกอยู่ เอาเริ่มเลยครับ
สเมตาภทันตาอาวิจิตจิตตาวลิตังวนันโต สาเคกาเมจุลเปกิลิสกลเตจันตลิเควิมาเน เทเปละเตจคามิตุลวะคาเนเค มัทุมเกเต โอมาจยันตุเทวาสลตลวิสเมยะขคันธาปนาคา ติทันตาสันติเกยามุนิวรจนังสาทโวเมสุนันโต ธัมมสวนกาล อายัมปทันตา ธัมมสวนกาล อายัมปทันตา ธัมมสวนกาล อายัมปทันตา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สาธุ อ่า อ่าเนี่ยเจ้าเจ้าแม่โพธิสัตว์ นี่ โพธิโพธิสัตว์
ให้แตกสามตัวเด้อปู
ให้เจ๊ให้ที่จึง
ยาอยู่นี่ก็ได้ ครับพระอาจารย์เพิ่นทำพิธีแล้ว
ประสบความมุ่งมั่นปรารถนาได
เพิ่นกล่าวแล้วเพิ่นก็
้ เจ้าพ่อ
จังค่อยให้ญาติโยมเขา
อ๋อ
ไปทำพิธีทาแป้งขอเอา
ดี กูเดียว
ผู้ขูดเลขอะไรผม
วันนี้
ผม
ครับ เอามื้อนี้พระอาจารย์ลงทุนขูดเองเด้อพี่น้องที่ ครับบ่ให้โยมขูดนะครับ
ขออนุขออนุญาต ควรอย่าได้ลายเด้อเจ้าเป็น เป็นกรรมเป็นเวรต่อซึ่งกันและกันเด้อ ขอ พึ่งพาอาศัยเจ้าเจ้าแม่โพธิสัตว์นี่ล่ะ โพธิสัตว์ต้นโพธิ์ต้นม่วงต้นโพธิ์ทอง เจ้าเอฟซีให้เอฟซี คิดหนึ่งหนึ่งประการใดขอให้มุ่งมั่นปรารถนาทุก ประการเด้อเสือ
เอาขวดน้ำแดงมาเปิดอีกไหม บ่เปิดพูดไหมหลวงพ่อ ครับ เพราะว่าถวายเพิ่นสองขวดงวดนี้
อืม
งวดหน้า งวดหน้า ก็ ค่อยนำผลไม้มาถวายนำ
โอ้พระนี่ทาแป้งก็จะขึ้นแล้วเด้อเลย
เดี๋ยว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 ไฟใส่ เดี๋ยวไฟใส่ดู
ครับ
เอาไฟออกดู
ครับครับ
วันเห็นอยู่นี่
เห็นและที่เดินพระนี่ทาแป้งอยู่
นี่นี่ วันเลขสามมัน
ฮะ
วันสามมัน
เอาทาแป้งกันเพราะว่าเพิ่น
โอ้ย
เพิ่นมักแป้งเด้ผู้ พระอาจารย์นี่ พระอาจารย์ทาแป้งเลยครับ เอาท่าขึ้นนะครับเด้อ เอารูปรูปขึ้นครับ โอ้งวดนี้พี่น้อง เอฟ ซี พระอาจารย์ลงทุน ท่าเองเลยนะครับเนาะเพราะว่า สองงวดที่ผ่านมานะครับ นี่ แอดเป็นผู้ท่านะครับพี่น้อง เอฟ ซี เดี๋ยวเด้อพี่น้องซี่อย่าพึ่งมาบ่เห็นเนาะครับเนาะเพราะว่ายังพันเปิดไฟ รอให้ แป้งฟูขึ้นก่อนครับพี่น้อง
อืม เป็นเลขสามคือปู่เพิ่นว่าอีหลี เปิดไฟขึ้นบังแน่
ป๊า ดตัว
เห็นบ่ทางนั้น
เห็นแล้วเนาะ
ทางนี้บังในบาดนี้เปิดไฟ
เอาเอาไฟออกกัน
เราไฟออกกันเห็นสิเด้
เดี๋ยวเดี๋ยวจังเขาจะเอาเขากล้องเข้าไปใกล้ เอารอจักแป๊บหนึ่ง ให้ฟูขึ้นครับก่อน
เออขี้เดียด
กลาง
เอาพี่น้องยิบซี่เบิ้งนะครับ
นั่นนี่สามมือเลย
ลดลงอีกนิดนึง
ครับบ้าแหลมบอกการถูกไม่กันนะ
ครับ
การทุบที่
นี่นี่
ลดลงนิดนึงมันเกินเลขสาม
ไม่ต้องไม่ต้องเพิ่มแสงเลยบ้าแหลม
โอ้ ลดว่าสิลดได้ซื้อเด้
เอารถเดินเออบ่เป็น
ครับให้เห็นเลขสามเต็มๆนะ
เอา
เฮ้ยเห็นเลขสามแล้วว่างั้นหัวเลขสามเสีย โอ้น่ะเต็มเลย
ชัดเจนบ่พี่น้อง เอฟ ซี ครับเอาบ้าแหลมกันทุบอยู่
นี่ล่ะ
เห็นบ่ เอามาจากกัน เอาที่สี่พี่น้องเขาเบิ่งเด้อนะครับ แอดเห็นเป็นเลขสามครับพี่น้อง เอฟ ซี
ถึงเทิง
แม่น
อืม
ครับสามถึงเทิงครับ
บ่บ่าวแหลม
อืม
สามมามามันมันนอนนี่บ่าวแหลม
นี่นี่สามสามถึงเทิงนี่
บ่
ครับสามชัดชัดเลย
แต่ว่าแต่ว่าอันอ้ายเห็นตัวนี้เด้บ่าวแหลม
เมียนเมียนเมียน
เลขสามนอน
นี่แหละซุปนี่แหละ
สามนี่
สามคู่นี่แหละ
น่าจะเป็นลางบ่ฮึ
นี่ไหม เบิ้งเบิ้งสามมันสามตัวนี่นี่นี่แหละ
ชัดเจนเนาะ
คือสามศูนย์ไปจั่งซั้น
อืมนี่ สาม
ที่มันชัดสุดๆไปสามศูนย์
อืม
สามศูนย์เจ็ดเจ็ดลงบ่ทันคักพี่น้อง
มาท่าอยู่เลย
ครับ
เอาจังค่อยเอาแป้งใส่อีกเทื่อนึง
เนี่ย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 ถ้าลงมานี่นิดหนึ่งต่อกันกับตัวนี้นี่เป็นเจ็ดเลยนี่อันนี้ศูนย์อันนี้สามนี่ ครับ อยู่น้ำกันแต่เห็นหมู่คือกันได้พี่น้องท่านอาจารย์เซียนดีว่าสามอยู่ซื่อพี่ บ่าวแหลมเบิ่งยังได้ก็บ่คือคือสามเก้าไปจังซั่น
อืมแม่น
ครับให้ระมัดระวัง
สามหก
ครับพี่น้อง เอฟ ซี
ปาดบาดนี่
ครับเป็นยังไงกันบ้างเนาะครับเนาะ
ผู้ขึ้นแล้วตัวเลขพัน
ครับทำยังพี่น้องว่า
แต่ว่าเลขสามนี่
ชัดที่สุดเลย
เอามาสามเจ็ดหรือสามหนึ่ง
แต่ว่าคือจัง คือจังงวดต้นงวด <coughs> มามาเอางวดแรกเนาะ <coughs> เลขมันสินอนไปไปขึ้นไปจังซี่
โอ
แต่ว่าตามเห็นนี่มันเป็นมันเป็นเลขครับขออนุญาตสี่เด้อปู
้
เป็นเลขสาม แต่ว่าตัวเทิงๆนี่พี่น้องเฮา เบิ่งเป็นเลขตัวใดเลข เลขเจ็ดบ่บ่าวแหลมหรือเลขหก
แม่นแม่นแม่นคือเลขเจ็ดนี่เว้ยตัวหนึ่ง นี่ มานี่
มื้อนี้เป็นมื้อวันออกพรรษานะครับมีเสียงแทรกเข้ามาจักหน่อยเพราะว่า
สามเจ็ดหนึ่ง
เป็นมื้อ จุดประทัดบูชานะครับออกพรรษาลาพระเจ้านะครับมื้อนี้
มัน มันออก มัน
ก็ว่ามันสาม
สามยังบัดนี้
สามหกหรือสามเก้าพี่น้องกันบ่าวแหลมเบิ่งเนาะ ครับอยู่น้ำ
โอ้เสลิมสลองที่ออกพรรษา
มันสิเป็นสามแปดบ่พี่น้อง
เอารอฟังรอเบิ่งอีกเนาะ
ครับ
ใช่บัดนี้ สมมุติจะใส่เนาะ
ที่ไม่ได้
โอเค
โอ้ ปากกาได้หามาบ่
มา
ว่าบ่ได้พายกระเป๋ามาเลย
ครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับแคปหน้าจอนะครับ แคปหน้าจอไว้เถอะเบิ่งเด้อพี่น้อง ครับเพราะว่าบางที่พี่น้องเขาอาจจะตาดีก็ แอดก็ได้เนาะครับเนาะ ครับตามที่แอดเบิ้งนะครับเป็นเลขสามหานะครับพี่น้องซี่ขาว่าเป็นสามหกกะบขอดหัว แต่ว่าเป็นเลขเก้านะครับหัว ครับนี่คือ <coughs> ครับพี่น้องซี่ ครับ เป็นเลขสามคักก็มูนะครับชัดเจนก็มูนะครับพี่น้องซี่กะ โอ้ยเบิ้งรอบนี้ <coughs> เอาที่ซ่อง ไฟให้พี่น้องเขาเบิ้งไกลๆอีกเทื่อนึงนะครับ ครับพี่น้องซี่ ครับสามเก้านะครับสามห้านะครับพี่น้องซี่ ครับพี่น้องเห็นเป็นตัวใดก็ คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับเพื่อ ตาดีกว่ากันเนาะ ครับแอดเขียนไว้แล้วสรุปเรียบร้อยแล้วเนาะครับเนาะเพราะว่า ตามที่เบิ่งกับพระคุณเจ้ากับเบ้าแหลมนะครับที่มานำกัน ก็เห็นเป็นตัวเดียวกันครับพี่น้องซี่ก็คือ ห้าสามเก้านะครับ ครับวันที่หนึ่งนะครับพฤศจิกายนนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ เป็นงวดของวันที่หนึ่งนะครับแต่ว่ามื้ออื่น พรุ่งนี้นะครับหวยลาวพัฒนาออกวันที่สิบแปด ตุลาคมนะครับสองห้าหกเจ็ด ก็อย่าลืมนะครับพี่น้องซี่ก็อย่าลืมเพราะว่า มาตามย่ำใดมักจะออกลาวพัฒนาก่อน ทุกเทือนะครับพี่น้องซี่ กับภูมิต้นมหาโพธิ์นะครับ เอาสิพาพี่น้องเดินทางออกจาก ป่าเราเด้อครับเด้อครับพระคุณเจ้าพระอาจารย์เพิ่นเดินทางก่อนแล้วนะครับ มาเอาสามงวดแล้วครับพี่น้องซี่นี่คือ งวดที่หนึ่งนะครับอยู่ <coughs> อยู่จุดกลางๆครับพี่น้องซี่งวดที่สอง อันนี้งวดที่สามครับพี่น้องซี่ ครับสามงวดนะครับเขาทุกรอบเนาะครับเนาะ ไปเขาเล่าพัฒนาส่วนหลายนะครับพี่น้องซี่ อ่ะพี่น้องครับเดินทางแล้วนะครับเด้อครับพอดึกเดือนแล้วนะครับแอดจะ ขอตัวเดินทางแล้วเพราะว่า มื้ออื่นเช้านะครับจะออกมา ทำบุญอีกนะครับตักบาตรเทโวนะครับพี่น้องซี่ครับจะนอนดึกครับ เอาให้พี่น้องเฮาทุกผู้ทุกคนนอนหลับฝันดีสวัสดีครับ